ครับเดชพิชัยนาวีนามันครับ
เดชพิชัยวันนี้เราเจอกับ
เพชรนายาครับ
เคยชกกันไหม
ไม่เคย
ไม่เคยวันนี้พิกัด
ร้อยสิบสามครับ
ล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
ก็ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองสบายนะคุมกี่โลรอบนี้
ครับผม ประมาณสี่ห้ากิโลครับ
ก็พอสมควรนะ
ครับผม
สูงเท่าไหร่สูง
สูงร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบห้าสิบหกครับ
ของเรานี่ประเภทยังไง
มวยซ้ายครับเดิน
มวยซ้ายเปิดเกมมานะ
แข้งซ้าย ครับ
เราชกมวยมารวมๆ
ประมาณเจ็ดแปดสิบได้
เจ็ดสิบแปดสิบนะสามไฟล่าสุดเราชนะกี่ไฟ
สอง ชนะไฟเดียวครับชนะยอดบัวงามครับแล้วก็
ไฟเดียว ที่
ที่ช่องเจ็ดครับ
ที่ช่องเจ็ด
แล้วก็แพ้โคจสิทธิ์สองไฟ
นี่เราไม่ได้ชกกี่เดือนได้แล้วหรือว่า
สองเดือน
สองเดือนนะแต่เราก็ซ้อมอยู่ที่
ที่ค่ายนาเวียนดามันครับ
ที่ที่ที่ภูเก็ตไหม
ครับผม
กี่วันรอบนี้
ก็ประมาณเดือนนึงครับ
เดือนหนึ่งอ่ะเราเป็นลูกหลานจากจังหวัด
ตรังครับ
ตรังอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์ในเด็กตรัง
ครับก็ฝากเชียร์เดชพิชัยนาวีอันดามันด้วยนะครับวันนี้จะคว้าชัยกลับบ้านได้ครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับ
คุยเลย
สวัสดีครับผมเพชรนายานายาปากิโล
วันนี้เจอกับเดชพิชัยนะเสียบแทนทั้งคู่ เราซ้อมอยู่ที่ไหน
บางแสนไฟครับ
กี่วัน
เกือบเดือนได้
เคยชกเขาไหม
เคยขึ้นครับแต่ไม่เคยชก
ไม่ได้ชกวันนี้เจอในร้อยร้อยสิบสามนะเมื่อเช้าลงมาเท่าไหร่
ร้อยสิบสามจุด
ผ่านฉลุยชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ห้าสิบ
ห้าสิบหกสิบสามสามไฟล่าสุดเป็นไงสามไฟของเราสามไฟล่าสุดเป็นไง
แพ้
แพ้กี่ครั้ง
แพ้สองครั้ง
ชนะหนึ่งครั้งนะเวทนี้เป็นไงบ้างคุมมากี่โลเวทนี้
ห้าห้าโล
ก็พอสมควรนะเราเป็นมวยไงมวยฝีมือเรื่องมวยนะ
ฝีมือ
ฝีมือเห็นไหมในคลิปเดชไอเดวิดชัยสไตล์ไง เขานะเราเสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยนะ
ครับเสียเปรียบนิดนึง
เออเราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบแปด
อ่ะบอกแฟนคลับเชียร์นะวันนี้คู่เอกช่องทูเอา
ก็ฝากแฟนคลับช่วยเชียร์นะครับคืนนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ